ครับสวัสดีครับอยู่กับเรา ช่อง พลายชัยมงคลครับ วันนี้ครับ จะพามา ดูสีดอขุนเงินครับที่ควานรักได้เอามาผูกไว้ ใน <coughs> หนองน้ำนะครับ ก็ ตอนกลางวันครับแดดร้อนครับ เพื่อจะได้ ให้ ลงเล่นน้ำได้ ชุ่มฉ่ำนะครับไม่ร้อนครับเพราะว่าตอนกลางวัน ก็ร่มไม้ก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ครับต้องอาศัยน้ำครับ
สวัสดีครับผม
นี่คือควานรักครับ
ผมควันรักครับผม มื้อนี้เอาไอ้
ก็
สร้างสีดอขุนเงินมาผูกครับ มาผูกติดน้ำไว้
ครับผม
อากาศร้อนครับพี่น้องมื้อนี้
อ่ะ ครับ
ไปเบิ้ง ใส่ครับ
นี่แหละครับผม
ใส่ไอ้หน้าไอ้หางเจ้าอยู่ใส่
นะครับมุดน้ำนะครับ
รักบ่
มุดน้ำเล่นน้ำอย่าง
มองไปใส่ครับ
สบายใจกันเลยนะครับ
เดี๋ยวผมจะไปตรวจสอบมองให้ไอ้
ครับผม
คุณมาหาปลาก่อนนะครับบ่ฮอดนะครับ แม่นครับ
ก็บริเวณนี้ครับก็เป็น แพปลาครับ
ครับเราก็ผูกช้างไว้นะครับ ผูกช้างไว้
ครับ
ให้ได้เล่นน้ำนะครับตอนกลางวันให้คลายร้อนนะครับ
เป็น
ก็เดี๋ยวนี้ก็มี
บ่อเลี้ยงปลากระชังกระชังปลาครับ
มีคนเขามาหาปลานะครับ เขาก็ต้องเบิ้งม่องเพื่อนย่านหน่อยสร้างเขาไปถึงม่องเพื่อนครับ
ครับมีคนมาหาปลาครับ
แมน ต้องผูกไว้
ดักข่ายกระลงข่ายไว้ครับอยู่ใกล้ๆช้างครับ
บ่ฮอดพุ่นหรอกครับบ่ฮอดพุ่น
แต่ก็คงไม่ถึงหรอกครับเพราะว่าก็อยู่ห่างกัน
อาศัยให้ได้ลงน้ำแน่น้ำมันฮ้อนน้ำเว้นนะครับ
ประมาณหนึ่งนะครับ
ได้บ่ละปลา ถึกอยู่ละติ พ่อใหญ่อยู่บ้านไหนบ้านดงติ
บุตโผบุตโผแล้วครับ
โอ้ มันหัวผี นี่ครับเล่นน้ำอย่างสบายใจเลยครับช้างของเรา โอ้แหนจะเป็นหลายเนาะแหนไหม
ก็ตรงนี้ครับจะอยู่ติดกับ ฝั่งแม่น้ำมูลพอดีครับ ก็จะเป็น หนองอีกหนองหนึ่งเล็กๆครับที่เชื่อมติด มายัง แม่น้ำมูลครับ ด้านนู้นเป็นฝั่งของแม่น้ำมูลครับ
ครับขุนเงินไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วครับ
แอบไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วขุนเงิน
เงินมานี่เร็วมาเล่นน้ำนี่เร็ว เล่นน้ำให้ เอฟ ซี ชัยมงคลดูหน่อยเร็ว
มีหญ้ากินด้วยครับโอ้โหหญ้าครับเยอะแยะเลยครับ หญ้าอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์ดีมากครับ ทั้งหญ้าทั้งน้ำ ครับเสร็จสับครบครันครับอุดมสมบูรณ์ครับ อิ่มได้หลายมื้อครับสำหรับ แหล่งที่แห่งนี้ครับ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับหญ้าตอนกลางวันจะชอบเล่นน้ำมากกว่าครับ จะกินอีกทีก็ ช่วง ตอนกลางคืนครับตอนอากาศเย็นๆ ช่วงนี้กลางวันก็อาศัยน้ำไปอย่างเดียวแหละครับ
ผ่อนคลายครับช่วงผ่อนคลายครับพรสวรรค์
ช่วงผ่อนคลายครับ
นี่ ข้างบนก็มีหญ้านะครับข้างบน หญ้าก็มีแต่เราให้น้องเขาเล่นน้ำก่อนนะครับ
อันนี้ก็เต็มไปด้วยหญ้าครับอาหาร ครับ นี่ก็ใช่หมดแล้วครับเขากินได้หมดครับ เป็นหญ้าใบไผ่ครับ ที่ เกิดขึ้นตามพุ่มไม้ครับ นี่ครับคืออาหารเขาเขาชอบครับ เป็นต้นหญ้าใบไผ่ที่ภาษาบ้านเรียกต้นหญ้าใบไผ่ มันจะขึ้น ตามพุ่มไม้ครับ
ธรรมชาติเขาให้มานะครับ
ครับ
ให้มาคู่กับช้างนะครับ นี่ก็จะมีจอกมีแหนหน่อยนะครับ แถวนี้ มีจอกมีแหน
เป็นจอกเป็นแหนนะพายรักนะ
ครับ นี่ จอกแหนหน่อยครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เวลาโดนลมแล้วเขาก็ไล่ออกไปอย่างนี้ครับ นี่ ก็อาศัยให้ช้างคลายร้อนนะครับ ตอนกลางวันอย่างนี้เลยครับ เล่นน้ำเร็วคุณคุณเร็ว โอ้ย แต่เวลาเราเอามาผูกติดน้ำอย่างนี้เราก็ต้องดูด้วยนะครับควานสวรรค์
ความรัก ใช่ครับ
ต้องดูด้วยเพราะว่า
อุปสรรคเลย
บางทีบางที่นะครับ
อาจจะมีตอไม้หรืออาจจะมีอะไรอยู่ในริมน้ำ
ใช่ครับ บางทีก็นี่นะครับดินอย่างนี้ถ้า ว่าง่ายๆดินล่มครับ ดินล่มอันนี้แข็งเลยครับพี่น้อง นี่แข็งครับแต่ว่าก็ บ่ได้ไอ้นี่หรอกครับ บ่ได้ล่มนี่ก็สร้างเฮ้ายางขึ้นยางลงได้สบายครับคันแม่นดินล่มนี่สิยากครับสร้างเฮ้าสิขึ้นบ่ได้
ถ้ามันหล่มแล้ว จะก็ ถ้าดินหล่มมันก็จะเป็นอุปสรรคต่อการขึ้นลงครับของช้าง
แต่ก่อนนี่แถวนี้นี่ น้ำน้ำไม่เยอะนะครับแถวนี้นะครับ ช้างเราก็เล่นน้ำไปครับ
ชุ่มฉ่ำเลยครับถูกใจเลยครับวันนี้ หญ้าเยอะนี่คงจะไม่สนใจเลยครับวันนี้ครับ ได้แหล่งน้ำ ที่มากๆเลย
เขาชอบน้ำมากนะครับ สีดอคุณเงิน เอานอนลงนอนลงเร็วนอนลงเร็ว นอนลงเร็วคุณเงินเร็ว ตุ้ม ตุ้ม ตุ้ม
<laughs> ได้ยินเสียง ทางนู้นตีน้ำ
ตุ้ม ตุ้มลงไปแล้วครับหายแล้วครับ
<laughs>
หายไปแล้วครับ
อ้าวโผล่แล้ว
นี่ครับเล่นไปเล่นมาวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้เลยครับ
อ้าวหาย
นี่เล่นไปเรื่อยๆครับ
อยากจะขึ้นแล้วมั้งเนี่ย
ก็มือใหม่นะครับมือใหม่ก็ยังไม่คล่องนะครับยังไม่คล่องกับการใช้ไม้กันสั่นนะครับ ก็ต้องสอนไปเรื่อยๆนะครับควานสวรรค์
เอาอยากขึ้นแล้วครับน่าจะสงสัยจะ
เย็นแล้วครับเย็นแล้ว
จะเย็นแล้วมั้งเนี่ย
จะขึ้นมากินอาหารครับทีนี้
อยากขึ้นแล้ว
มามา ขึ้นไหมมาเร็ว ขึ้นก็ขึ้นมาเร็ว นี่
เลี้ยงหญ้าไปด้วย
มายืนเก๊กรอครับทีนี้ มามามา
ไปลูกไปขนเงินไป
มาขึ้นมาเร็ว
ขึ้นไปกินหญ้าเร็ว
มา มามามา มาเร็ว ขึ้นไหม มาเช็คครับมาเช็ค มาเช็คระบบครับ เดี๋ยวก็ขึ้นมาแล้วครับ ทีนี้หลังจากอาบน้ำเสร็จก็จะ เป็นการกินหญ้านะครับทีนี้ มาเร็วขึ้นไหมลูกเร็วขุนเงินมา มาเร็วลูกมา มาเร็วขึ้นมา มาเร็ว อ่าขึ้นมาแล้วครับ
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาจากฝั่งแล้ว
จะไปหากินหญ้านะครับทีนี้ มา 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 มา
จากนี้ก็จะคงจะต้องไปหากินหญ้าแล้วครับ ครับขอกราบขอบคุณนะครับ ก็ขอฝากติดตามช่องพลายชัยมงคลด้วยนะครับฝากกดกระดิ่งฝากติดตาม กด subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะหาคลิปดีๆเด็ดๆมาให้ท่านได้รับชมกันตลอดต่อเนื่องนะครับก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับ พลายชัยมงคลด้วยนะครับทุกๆท่านครับขอกราบสวัสดีครับ